แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่าศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
ดีๆนะ
แคปชั่นในวันนี้ต้องได้แน่นอนฮะล่าสุดนี่ผมไปหาคุณหมอมาครับแต่ว่าคุณหมอบอกว่าให้ผมงดของทอด
ทำไมอะคะ
ทำไม
ผมบอกทำไม่ได้ครับเพราะต้องคอยทอดสะพานให้กับคุณผู้ชม
<laughs>
โอ้โหวันนี้แรงดีเอ้าวันนี้เราแจกครับนี่เลยครับเครื่องปั่นน้ำผลไม้จากสมาร์ทโฮม
อ๋อ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ5โมงเย็นห้ามพลาดเลย
แหม
Volleyball Nation League นะคะประเทศไทยเจอกับสหรัฐอเมริกา
อ๋
โอ้โห
ซึ่งบอกเลยว่าโอ้โหเป็นอีกทีมหนึ่งที่แบบ
อ เขาเก่ง
เก่งมากเก่งมากจริงๆวันนี้ก็นั่งเกรงอยู่แล้วค่ะดู
ใช่ เป็นอดีตแชมป์โลก
โอ
เป็นอดีตแชมป์โลกด้วยนะ
ใช
้
คือ่เก่งมากจริงๆแต่ประเทศไทยก็เก่งเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้น ใช
ครับ
เพราะฉะนั้นวัน่นี้อยากให้ทุกท่าน คือลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจให้กับประเทศไทยของเราด้วย
ส่งกำลังใจ
ตอน 5 โมงเย็นวันนี้
5โมงเย็นค่ะ
ค่ะ
นะครับผม
ช่อง 3
ที่สำคัญครับนี่ที่อยู่ด้านหน้าของพวกคุณ
อืม
17 ปีที่ผ่านมาเริ่มต้นจากรถเข็นกันเป็นร้านอาหาร
อืม โอ
คุณเชื่อ้ไหมเขารับประกันเรื่องของวัตถุมงคล
วัตถุดิบ
วัตถุดิบชิ้นใหญ่และก็ตัวโตแม่
อ่
จ้ะ
เป็นยังไงฮะขออนุญาตเชิญคุณแอนท่าดินแดงครับ
า
ค่ะ
สวัสดี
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 ค่ะ
ครับพี่แอน
ค่ะคุณแอนเชิญเลยค่
เชิญค่
สวัสดีค่
ะโอ้
ะ
ะ
โหแล้วจุดเด่น
คือร้านนี้จุดเด่นนี่คืออะไร
อืม
อ๋อที่ร้านเหรอคะอาหารสดอาหารใหญ่
อาหารใหญ่
สดและใหญ่
สดใหญ่
สดและใหญ่ค่ะ
โอ
และนี่ที่เห็นเลยด้านหน้าคือเด่นเรื่องของอาหารทะเลเลย
้
ใช่ค่ะ
ยังไงครับพี่แอน
ก็คือวัตถุดิบเราคือเราเน้นใหญ่เน้นสดคือเน้นเนื้อปูเน้นเก๋าต้อยเน้นกุ้งเน้นหอยลายตัวใหญ่
ค่ะ
อ๋อ
วันไหนไม่สดเราไม่ขาย
ไม่สดไม่ขายด้วยนะ
จริงเหรอคะถ้าไม่มีอาหารสดๆใหญ่ๆเราไม่ขายเลย
ค่ะ ค่ะวันนี้อาจจะงดไปก่อน
อ๋
อ๋อก็
ค่ะ
อ
คือเลือกที่จะไม่ขายแต่ถ้าลูกค้าอยากได้จริงๆล่ะครับ
ก็คือจะบอกลูกค้าเลยว่าวันนี้ของเล็กหน่อยนะลูกค้าบอก
อืม
อ๋อ
ใครรับได้เราก็เอา
แต่เดี๋ยว ของเล็กของที่นี่มันก็ไม่ได้เล็กนะใช่ไหมคะเห็นบอกว่าเล็กก็ไม่ได้เล็กอ่ะ
ใช่ค่ะ ก็ยังถือว่าใหญ่อยู่
อ๋องั้นมาดูได้ไหมคะพี่แอนเมนูไหนคะที่ไปแล้วห้ามพลาดเลย
งั้น ใช่ครับ
อ๋อเนื้อปูผัดพริกเหลืองค่ะ
โอ
โอ้
อ่า
้ย
ย
เนื้อปูใหญ่จริงๆ
ชิมได้ไหม
อุ้ยกันเชียงคือแบบใหญ่มาก
ชิมได้เลยค่ะ
นะขออนุญาตนะคะ
มันพิเศษยังไงแต่คือ
พี่น้ำฝนหายไปไหนโอ้ยรีบไปเอามาเชียร์นะโอ
พี่แอน <laughs> หายไปเอาจานมา
เมนูปูนี่แกยอมแพ้ตลอดเลยนะ
้
ยอมยอมนี่ดูสิ
ฮะ
โ
โอ้โหดูสิ
คะ โอ้โหชิ้น
ห
ชิ้นใหญ่แบบ
ใหญ่ๆขนาดเนี้ยคุณผู้ชมจะไม่ลองได้ไง
ก็คือเป็นเมนูที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะถ้ามาร้านอาหารนี้เดี๋ยวให้พี่น้ำฝน
เอออ่ะ
ฉีดแอลกอฮอล์เรียบร้อย
ลอง
ขอบคุณ
นะฮะ
ชิมด
มากนะคะ
นี
ู
ขอบคุณมาก่นะคะคุณ
แล้วนอกจาก
นะครับ
ป๊อปปี้
เมนูนี้มีเมนูไหนอีก
ชิมได้ทุกจานเลยค่ะก็มีเต๋าต้อยต้มบ๊วยนะคะที่ทุกคนนิยมสั่งค่ะ
ได้ค่ะ
หาทานยากมาก
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นสายพันธุ์เต่าเต้ย
เต๋าเต้ยค่ะ
นะครับ
นี่มีความฟิ
เป็นยังไงพี่ฝนเดี๋ยวก่อนกันเชียงปูผัดพริกเขียวเป็นไงไอ้พริกเหลืองสิฮะเป็นไง
นมาก
<laughs>
อันดับแรก ปูมันสดมาก
อืม
แล้วก็แบบกล้ามอ่ะไม่ใช่กล้ามเขาเรียกว่าอะไรอันเนี้ยกรรเชียง
เป็นกันเชียงก้อนเลย
กรรเชียง
ใหญ่มาก
ค่ะ
น่ะ
อืม
ผลทานไปทั้งคำนี่คือแบบว่าได้ความสดแล้วก็คือมีความเผ็ดนิดๆนะเพราะว่ามันมีพริกอยู่ในนั้น
เออ
ใช่ค่ะ
แต่หอมมากคุณผู้ชมหอมแบบหอมพริกอ่ะ
ค่ะ
โอ้ยพูดขนาดนี้นี่ท้องผมร้องแล้วเนี่ยพี่ฝน
<laughs> โอ้
นะมางั้นกลับมาที่เต่าเต้ยต่อ
ตักปลาโชว์เลยค่ะ
ยังไงครับ
ปลาปลามาดูที่ปลาอันนี้เป็น
ปลาเก๋าเหรอ
เต่า
ปลาเต๋าต้อยค่ะเต๋า
เต่า
เก๋า
เต้
เต้ย
ต้อย
ยค่ะ
อ๋อแล้วมีความพิเศษยังไงคะอัน
อืม
อ๋อที่ร้านก็คือจะเน้
นี้รสชาติ
เนี่ย
นบ๊วยต้มบ๊วยขิงค่ะ
อ๋อ
จะเผ็ดพริกไทยแล้วก็หอมบ๊วยเราจะใช้บ๊วยจีนค่ะ
ปลาแบบว่าชิ้นใหญ่ๆเลย
ใช้บ๊วยจีนด้วยนะโอ้โห
ค่ะ
อ่ะโอ
ต้ม้ร้อนๆแบบนี้กินกับข้าวสวยนะ
อ๋
นะ
ฟินสุด
อ
หาทานยากด้วยนะครับแล้วเมนูต่อไป
ๆค่ะ
น่าทานมาก
เลยครับคุณแอน
ก็กุ้งพริกเกลือนะคะ
ค่
ทุก
โอ้
ะ
โต๊ะมาก็แทบจะสั่งกันทุกโต๊ะ
โห โอ้โห
ต้องสั่งทุกโต๊ะเลยนะสำหรับอันนี้
ชิมเลยค่ะ
ตัวใหญ่มาก
โอ้โห
นะคุณแพม
แล้วอันเนี้ยคือเป็นกุ้งแม่น้ำหรือเป็นกุ้งลาย
กุ้งลายเสือค่ะ
กุ้งลาย
เสือโอ้โห
ค่ะ
เสือ
แล้วเป็นกุ้ง4 ตัวโลไหมเนี่ย
อ๋อ
ประมาณ4 ตัวโลได้ไหม
12 ตัวโลค่ะ
12 ตัวโลแต่ถ้าอยากได้กุ้งที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง
12 ตัวโล
คือเราตอนนี้เรามีกุ้งแม่น้ำค่ะ
อืม
มีกุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำคือนี่เลย
ค่ะ
นี่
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 ชิมเลยค่ะ
ที่บอกว่า 3 ตัวโลใช่ไหมฮะอันนี้
ใช่ค่ะ
โอ้โ
โอ้ก็คือ
ตายแล้ว
หตัวใหญ่มาก
ใหญ่จริงๆนะ
ตัวใหญ่นี่ต้องชิมนะจ๊ะเลี้ยง
ใหญ่จริง
โอ้โหคุณจะชิมยังไงดี
ยังไงถึงตัวใหญ่ขนาดโอ้ยเนื้อเขาแบบแน่นมาก เนี่ยความสดของเนื้อกุ้งดูซิเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะคะเพราะว่าป๊อปปี้เขาไม่กินเองช่วยไม่ได้
อืม โอ้โห อา
อ้าว
<laughs>
ผมไปหยิบช้อนมารอแล้ว เมนูต่อไปต้องใช่แล้วล่ะ
เอาเป็นไงคะแพม
มันสดอ่ะคือรู้แหละว่ากุ้งสดต้องเป็นแบบนี้เนื้อแน่น
โอ้
แล้วมีความหอมของกุ้งแม่น้ำโอ้โหอร่อยมากกินกับข้าวสวยเนี่ยคือฟินที่สุดแล้วก็ตัวที่เขาผัดด้วยเนี่ยไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะคือกินได้
ฮะ
อา
คือ
คือดีเลยเครื่องแกงก็คือ
สุดยอดใช่ไหมผมน้อยใจคุณแอนมากไม่มีเมนูฝั่งนี้เลยเหรอ
สุดยอด
ฝั่งนี้ได้ไหมคะแพน
คุณแอน
อันนี้ก็จะ
มีแต่ฝั่ง
สงสาร
เป็นหอย
โน้นฮะ
ป๊อปปี้
ลายค่ะ
อ่ะฮือนี่หอยลาย
อ๋อ
หอยลายตัวใหญ่มาก
ทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้ครับพี่แอน
โอ้
คือช่วงนี้ฤดูกาลเขาหอยลายเขาตัวใหญ่ค่ะ
ครับผมขออนุญาตเลยนะผมขออนุญาตเลยนะ
โอ้ใหญ่มาก ปกติเราจะเห็นหอยลายชิ้นแบบกระจิ๊ดกระจิ๊ดเนาะแต่เพิ่งเห็นร้านแยนเนี่ยแหละ ใหญ่จริง
โอ้โห แล้วคือแบบว่าต้องพูดตรงว่าที่อื่นเนี่ยต้องใช้ช้อนคนหาเนื้อเยอะ
โอ้ย
แต่ตรงนี้เป็นไงคะ
แต่นี่ไม่ต้องเลยครับ
เนื้อเต็มๆแน่นๆนะคะ
เนื้อตัวเท่าฝานะฮะขออนุญาตเลย
ค่ะ โอ
อุ๊ยเธอเก่ง้มากเลยนะสามารถแบบว่าเอาหอยลายออกมาด้วยมือเดียวเนี่ย
นี่นายต้องชิมให้
เก่งอะ
เออเก่งว่ะ
ได้
นะขออนุญาตชิมนะครับ
เออ
เออ บอกรสชาติด้วยนะคะคุณอื้อฮือ
อุ้ยคุณ อุ้ยแพรวๆมากผมตรง
อืม
คือหอยเนี่ยตัวเน้นๆหอยลายมันคือหอยลายแต่ที่นี่มันมีความสดที่สำคัญกลิ่นพริกเผาเนี่ยเด่นแล้วก็ทำให้รสชาติมันเข้ากันมากซึ่ง
อืม
หอยมันหวานอะไรขนาดนี้ครับสุดยอดมากเลยอ่ะชอบชอบ
มันสดใช่ไหมคะ
อีก
สดค่ะ
พี่แอน
เมนูหนึ่งที่ขอสักนิดเถอะแบบ
สดค่ะ
อืม
ปลาหมึกไข่เค็มค่ะ
อันเนี้ยปลาหมึกไข่เค็มเมื่อตะกี้แอบชิมไปแล้วตอนที่เธอกินหอยลาย
เอ
อ้าว
เพราะว่าทนไม่ไหว
อ
เป็นยังไงอ่ะ
ดูน่ากินเหลือเกิน
อืม
อร่อยมากมีความแบบว่าหอมไข่เค็มรสชาติของไข่
อืม
เออ
เค็มคือทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันอร่อยมันทำให้นัวขึ้นเนาะ
อ๋
นะครับ
เนี่ย
อ
อื
คุณแพมนี่เก่งมากนะฮะ
ม
อืม
อธิบายรสชาติอาหารก่อนกินนะฮะ
กินไปแล้วชิมไป
อ๋อ
แพมกินไปแล้ว
แล้ว
ผม
ไง
ชิมไปก่อนแล้ว
หยอก และที่ขาดไม่ได้เลย
อืม
อืม
นี่ครับคืออะไรครับ
อืม
ปูไข่ดองค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
อันนี้มีตลอดไหมคะพี่แอนหรือว่ายังไงคะ
ก็คือส่วนมากจะมีตลอดแต่ถ้าช่วงไหนปูไข่ดองขาดเราก็จะหยุดพักค่ะ
อืม
โอ้
พี่ฝน
เราจะ
ย
นี่แมสเปียกแล้วนะครับเนี่ยน้ำลายไหลหรือเปล่าฮะนี่หรืออะไรฮะ
ใช้
ลายมากเลย
เธอแรง
อ๋อ
แซวพี่ขนาดนี้ก็ดูดิคุณผู้ชมมันน่ากินมากเลยขออนุญาตชิมนะคะกระดอง
มาก เออ ไม่เคยเห็น
เออ
นี้
พี่น้ำฝนชิมเยอะขนาดนี้เลยนะ
กระดองนี้ขอเลยได้ไหม
โอ้ยโอ้ย
ขออนุญาตนะคะทั้งกระดองนี้เลยนะคะโอ้
บิ๊กบิ๊กอย่างนี้เลยนะอยากทราบราคาคร่าวๆหน่อยครับคุณแอน
ไป
อืม
อ๋ออย่างสมมุติว่าอย่างกุ้งพริกเกลือเนี่ยที่ร้านจะ
ถอดแมสไหมฮะ
เอา
ไซส์300ถึง 400
ขอบคุณมาก thank you
300 ถึง 400
หอยลายนี่ก็100กับ150ค่ะ
อ๋อสามารถเลือกได้ใช่ไหมคะว่าจะเอาไซซ์ไหนอ๋อ
เลือกราคาได้เลยค่ะค่ะแล้วก็ปลาหมึกไข่เค็มก็แค่200
ค่ะ
แล้วก็อย่างปูไข่ดองนี่ที่ร้านจะใช้ไซส์3ขีดครึ่งกับ4ขีด
โอ
อืม้ไม่แพงเลยนะ
เป็นยังไงบ้าง
แล้วก็เนื้อปูทุกจานก็จะจานละ400
พี่ฝน อ๋อครับ
แซ่บจะบอกว่าราคาเนี้ยคุ้มมากกับ
อืม
ครับ
ความสดและความแซ่บที่ได้คุณผู้ชมบอกเลยว่าถ้าช่วงนี้มีปูไข่ดองต้องไปกินที่ร้านแอนท่าดินแดง
เออ
มันแซ่บและสดมาก
อืม สดจริงๆยอมความสด
ตายฮะ
อร่อย
มากร้านนี้
เห็นว่าพี่แอนบอกว่าที่ขาดไม่ได้เลยนะนี่นะ
ข้าวผัดปูค่ะ
คือเป็นเมนูที่คนสั่งเยอะที่สุดเลยป่ะครับ
สั่งเยอะที่สุดค่ะ
Signature ของร้าน
เพราะอะไรฮะพี่แอน
เพราะที่ร้านนี่จะใช้ปูก้อนที่เราผัดพริกเหลืองเราจะใช้ก้อนใหญ่ผัดข้าวผัดปูไปเลย
อ๋
อื
โอ
ม
อ
้
ก็คือได้มาเป็นเต็มๆแบบนี้แหละ
ค่ะ
ครับ
ชิ้นเต็มๆ
อ่ะเช่นกันฮะเพราะร้านอื่นเนี่ยข้าวจะแน่นแต่ที่นี่เนื้อปูแน่นๆ
อา <chuckles> เนื้อปูแน่นๆจริงๆคือต้องบอกว่าแน่นทุกอย่างเลยนะ
โอ้โหคุณแพมช่วย
อืม
สำหรับเนื้อซีฟูดอันนี้ขอถามนิดหนึ่งมาจาก สั่งจากไหนคะเนื้อซีฟูดเนี่ยพวกซีฟูด
คือทางซีฟู้ดเนี่ยเขามาจากสุราษฎร์แต่เราจะมีแหล่งที่เอามาให้ค่ะคือจะเป็นเจ้า
อืม
อ้อ
ประจำของเรา
ก็เลยต้องคัดไซส์มาให้เราแล้ว
คัดไซส์มาให้เราค่ะ
คือต้องคัดไซซ์เลยค่ะ
ต้องคัดไซส์ค่ะ
แล้วมีสั่งออนไลน์ไหมครับ
เนาะ
ส่วนมากที่ร้านก็จะเป็นสั่ง หน้าร้านเยอะแล้วก็มีวินมอเตอร์ไซค์ส่งแล้วก็ใช้
ค่ะ
LINE MAN Messenger ใช้ Grab Express
ค่ะ
พี่แอนฝากไว้หน่อยว่าร้านอยู่ตรงไหนนะคะ
อืม
อ๋อร้านแอนท่าดินแดงอยู่ตรงท่าแดงซอย9นะคะ
อืม
อืม
ร้านเราจะหยุดทุกวันจันทร์
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ 0816950597 ค่ะ
ขอโปรโมชั่นหน่อยครับพี่แอน
อ๋ออย่างนี้วันนี้แอนมาถึงแซ่บพาซ่า
อืม
เออ
เออ
ใครที่ดูรายการแล้วก็โทรมาสั่งแอนลดจาก 1,000 บาทลด 10% ขึ้นไปค่ะ
อ่า
ยอดซื้อตั้งแต่ 1,000 ลด
โอ้
10% เลยน
ค่ะ
โอ้ดีเลยค่ะพี่แอ
ะ
ขอบคุณแอน
นขอบคุณ
ต้อง
พี่แอ
มากเลยนะค
ขอบคุณ
ขอบคุณ
นมากๆเลยนะ
มากเลยนะค
ค่ะขอบ
ครับ
ะ
ะโห
คุณค่ะ
อา
แล้วเดี๋ยวเรากลับมาค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้าเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครจะได้ของรางวัลกันค่ะ
แซ่บ พลาซ่า
โอ้โฮท่านผู้ชมคะเมื่อกี้โปรโมชันวาโก้ต้องบอกว่าว้าวมากเพราะว่าราคา
อืม
จริง
แบบเนี้ยไม่มีที่ไหนแน่นอนใครไปเจอที่ไหนนะโทรมาบอกหน่อยนะเพราะไม่เคยเห็น
อืม
เออ
เออต้องบอกเลยว่าต้องรีบจัด
อืม ใช
ผมจัดไป่แล้ว
จัดอะไรจัด
จัด ให้คุณแม่กับน้องสาว
อ่
เออ
ใส่ส
า
ตกใจหมด
ลับกันสวยๆไป
ฉันแอบเห็นนะวันนั้นนะโชว์แล้วก็ใส่กางเกงในสีชมพูอยู่นะเคย
เฮ้ยเดี๋ยว
ป๊อปปี้เหรอ
เห็นอยู่จริงๆเคย
เดี๋ยว
ตาย
เห็น
ผมไม่ได้เอาไปใส่เองคุณจะพูดไปเรื่อยไม่
แล้ว
เออ
ได้
อันนี้เรื่องของป๊อปปี้จบไป
เอออะ
อ๋อโอเค
แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องจัดเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมช่วย
นี่ อ
ครับ
กันแซบมาแล้วค่ะบอกเลยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่ชอบทานวุ้น
า ค่ะ
อืม
ร้านนี้ชื่อว่าเอมใจขนมรับรองว่ามาร้านนี้อิ่มเอมใจแน่นอนเพราะว่ามันไม่ใช่วุ้นธรรมดา
เออ
อา
ค่ะ ที่นี่เขามีวุ้นข้าวเหนียวทุเรียน
โอ้
นี่คุณ
โอ้โฮ
โห
เห็นไหมเนี่ย
นี่
น่ากินมากแล้วแบบบอกเลยว่ากินเข้าไปเนี่ยจะได้รสชาติเหมือนข้าวเหนียวทุเรียนส่วนที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะเป็นวุ้นกล้วยบวชชี
โอ้เป็นวุ้นหมดเลย
เออ เนาะ
ใช่ทุกอย่างเป็นวุ้นหมดเลยแล้วก็ยังมีวุ้นข้าวเหนียวมะม่วง
โอ้โ
วุ้นน้ำผึ้ง
วุ้นข้าวเหนียว
ฮ
ผลไม้นมสดส่วนที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นวุ้น
มะม่วง อืม
ส้ม
วุ้นส้ม
สวยมากอะ
แล้วก็
แล้วรสชาติเป็นยังไงต้องให้ป๊อปปี้ลองชิม
เดี๋ยวป๊อปปี้
ผมขออนุญาต
ดู
ชิม
ทานวุ้นกล้วยบวชชีเพราะว่าไม่เคยได้ยินมา
อา
อ๋อใช่ปกติมันจะเป็นขนมเนาะ
ก่อน ว่ามีนะเฮ้ยเฮ้ยเอา
เออไม่เป็นไรเอาใหม่
ผมขอโทษนะครับเมื่อกี้เทค2 1 2 3อ่ะต่อฮะ
ชิมป๊อปปี้ชิมระหว่างชิมจะบอกว่าราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะคุณผู้ชมเริ่มต้นที่
อา
49 บาทเท่านั้นเองนะคะอย่างที่ป๊อปปี้กินอยู่อันนี้
โอ้โฮ
อืม
คือถ้วยละ 49 บาท
อุ๊ยไม่แพงเลย
เป็นวุ้นกล้วยบวชชี
อา
ส่วนข้าวเหนียวทุเรียน 89 บาทแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะก็
ค่ะ
69 บาทเป็นไงคุณ
หอมไม่หวานมากแล้วก็กลิ่นกล้วยบวชชีคือดีมากๆเลยอุ้ยสุดยอด
อา ก็ยังเป็นกล้วยบวชชีแต่ว่าเป็นในรูปแบบวุ้นแบบนี้ซึ่งบอกเลยเป็นขนมแบบ
ก็ยังคงเป็นกล้วยบวชชีอยู่ เออ เห็นว่ามี
ที่ไม่เคยทานมาก่อนแล้วก็หาทานยากด้วยนะ
ใช่ ใช
สอนทำด้วย
เออ
่
ป่ะครับพี่ฝน
มีสอนทำด้วยค่ะ อันนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดใครอยากจะแบบเป็นอาชีพ
ค่ะ
อืม
ก็ติดต่อไปได้นะคะ คอร์สเรียนจาก 299 บอกว่ามาจากแซ่บพาซ่าเหลือแค่ 199 เท่านั้น
โอ้โฮ
เออ
แล้วในคอร์สเขามีแถมที่ทำแบบเป็นพิมพ์ทำวุ้นให้ด้วยนะคะ เป็นเรียนแบบออนไลน์
ค่ะ
เหมาะกับยุคนี้แหละ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่ได้อยากจะทำเอง อยากทานเฉยๆโทรไปสั่งได้เลยค่ะ 0864241498 นะคะ หรือว่าเข้าไปที่ Facebook เอ็มใจขนมค่ะ ร้านนี้เขาบอกเลยว่าเป็นงานศิลป์ที่กินได้
โอ
เอ้
เป็นงานศิลป์จริงๆเพราะสวยงาม
เนี่ยฮะคือ
จ้
มากและ
อยู่
า
อร่อย
บ้านเฉยๆเราเรียนก็ดีนะครับเพราะว่าจะได้นำมาใช้แล้วก็
อา
เป็น
เป็น
มา
อาชีพ
อาชีพได้
ใช
วันน่ี้
เป็นใครเอ่ยวันนี้คุณแพรม
เราต้องแจกค่ะเหมือนเดิมเลยเป็นใครเอ
โอ้โห
่ย
มาฮะหนึ่งชื่อในวันนี้
เออๆตึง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 
คุณผู้ชมอาจจะงงว่าทำไมยังเป็นสีนี้อยู่
เออ
นะครับเพราะว่าเราขยายความสุข
มา
ใช
ให้กับคุณผู้ชมนะ
่
อา
ส่งกันมาเยอะๆอ่ะ
นี่ค่ะผู้โชคดีของเราในวันนี้
คุณธนวรรณภูลในเมืองค่ะ
อาโทรไปเล
อย่างที่บอกนะครับว่าใครที่ยังไม่ได้ส่งในเดือนนี้นะ
ย อะ
ส่งมาได้เลยนะครับส่วนใครที่ส่งมาแต่เดือนที่แล้วเนี่ยก็คือไม่ต้องส่งเพิ่มเพราะว่าชื่อของคุณอยู่ในกล่องเรียบร้อย
ค่ะ อา
ค่
เรียบร้อยแล้วดิฉันก็พ
นะครับ
ะ
ยายามที่จะแบบว่าเนี่ยคนเพราะอยากให้ได้ทุก
ใช่
เออ
คนจริงๆนะแต่ว่าเราต้องแจกวันละรางวัล
ใช่ ถูกต้องนะครับ
แล้ววันนี้เราก็แจกเครื่องปั่นน้ำผลไม้นะค
จ้
มาฮะวันนี้
ะ
า
รับสายก็ได้ไปเลยนะ
สวัสดีค่ะคุณธนวรรณโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะ
คุณธนวรรณอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่กรุงเทพค่ะ
กรุงเท
กรุงเทพวันนี้คุณธนวรรณเป็นผู้โชคดีได้รับน้ำปั่นผลไม้เครื่องปั่น
พ เครื่อง
เอ
ผลไม้จากสมาร์ท
ปั่นน้ำผลไม้จากสมาร์ทโ
อ
โฮ
เย้
ม
ฮม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
แต่ถ้าน้ำปั่นผลไม้อยากได้ไปด้วยเดี๋ยวเราจะแถมให้
ยินดีด้วย
เดี๋ยวเราปั่นไปให้ด้วย
เออ
<laughs> นะครับ
ขอบคุณมากนะคะ ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่สำคัญนะฮะวันนี้นะ5
อ่ะ
โมงเย็นนะครับอย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์
อ่า
นะครับไทยพบสหรัฐอเมริกา
ใช่แล้ว
นะฮะอ่ะวันนี้นะครับเวลาเราหมดลงแล้วครับขอบคุณเสื้อผ้าโพเมโลและก็มินิเอ็มครับ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราแซ่
แซ่บพา
แซ่บพา
บพาซ่า
ซ่
ซ่า
ศูนย์รวมความสุข
า
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
แซ่บ พลาซ่า